อยู่กับความเงียบกาแฟใน สายฝน รุ่งอรุณที่ เราได้ใช้ชีวิตอย่างสันโดษ เรียบง่าย และดูมี ความรู้สึกมีชีวิตชีวา มันคือช่วงเวลาที่เราได้สัมผัสกับตัวเองอย่างแท้จริง จิบกาแฟ หอมกรุ่น และสัมผัสกับ ข้อเขียน หรือเรื่องราว ที่มันถูกถักทอและเรียงร้อยโดยนักประพันธ์ คนโปรดของเรา มันคือหนังสือเล่มโปรด กับกาแฟที่หอมกรุ่น ในเช้าวันที่สายฝนกำลังโปรยปลาย และมันคือความสงบ ที่เรากำลังรู้สึก ถึงการดื่มด่ำอย่างแท้จริง